ดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ
สาวหวานบ่มีความ
มื้อนี้เราสิมารวนบักหุ่งเอง
มารวดได้ตำเอา
อ๋อคือบ่มีผู้จับกล้องให้ แม่ค้า FC สาวน้อย ของแท้ เราจะ ตำบักหุ่งใส่ตอนพร้อม เอาแม่คือบ่มีกระเทียม
กระเทียมแขวนอยู่นั่นข้างๆคุณ
โอ้โอ้ยเดี๋ยวแต่มันสิฟงใส่ตาเนาะ มันนายแท้ เพียกระเทียม เดี๋ยวหัวใหญ่ส่ำใด <laughs>
โอ้ยมีเห็นงานที่เราจะได้ กัน
หาวิ ป้าเจ้าขายสากกะเบือยันเรือรบติแม่เอ้ย
บ่ครบเด่น
ฮะ
มันบ่ครบมันหนัก
บ่ครบบ่ป๊าดบ่ครบพะนะ
มันหนักแฮง บ่มีกล้วยเห็นบ่ถ้าแม่นบอดมาบอดโอ้ตายแล้วสละยายตำกล้วยเจ้าเลยสิ
ตำกล้วยเออ เจ้าของตำกล้วย
ตำขาม ตำขามก็เขาอยู่ใน
กินได้แฮ่แซ่บ
เอ้าไสล่ะสาก
จากอยู่ในหู
นั่นเดี๋ยว
โอ้ย
ระวังตานะ
ยังวะ
แต่งตัวไม่สวยนะจะบอกยังไม่ได้สับเลย
ใส่เส้นบักหุ่งน่ะ เอ้าเออก็ซั้นเอามา ตำปรุงแล้วสับลง
ปรุงแล้วเดี๋ยวสับให้
ก็สิเอามาใส่นี่เพราะมันสิบ่ได้ฟุ้งใส่ตาดอกว่า
หิวข้าว
น้ำตาลเทลงชูรสลงกับเต้าปรุง
อุ๊ยแม่บ่ได้กินน้ำตาลหลายปานนั้นเดะ
เนี่ยมาเอาเรื่องบุญเส้นเจ้าแล้วล่ะ
บ่ใส่เลยก็บ่ซีเรียส
เออบ่ใส่เลยก็บ่เป็นหยังหั้นน่ะ
เสร็จแล้วนะวุ้นเส้นนะ
เพราะว่า ถ้าเป็นปลาแดกที่ว่าปลาแดกขวดอะเขาจะหวานแล้ว
<coughs> โอ้
40 บาทจ้ะ
มะเขือเล่น
โอ้ยจะบ่มีเงิน10 บาทนะ
มีเอามาเดี๋ยวเสียวเดี๋ยวแบงค์ 20ให้
อืม ป๊าดแม่มีดเจ้าแหม
คือบอกของคนหยาบเด้อ มีดของเขามันไปใส่บ่ นี่นะคะ
โอ้ย เจ้าไปลักมาแต่วัดไสวัดถอข้อยถามแหน่
นี่บ่พริกใส่อันก๋วยเตี๋ยว
แม่ห้ามใส่พริกหลายเป็นเด็ดขาด
ข่อยรู้อยู่บักข่อยเห็นบักกดมันใส่
เตือนแล้วนะแม่เตือนแล้วนะ อย่าใส่ร้ายนะ
คนกินได้บ่บัดนี้
บ่แล้วมันเผ็ด
ว่าแล้วตัวบอกว่าอย่าใส่หลายอย่าใส่หลายกับบักพริกเผ็ดมาแต่ใด
ใส่บักนาวบักกอกโอ้ย
นี่เด้อค่ะ
มีแต่บักเขือเคีย
เคลียร์น้ำมะขามจ้ะ เคลียร์น้ำมะขามหมูกรอบก็ไม่มี
โอ้ยมีแต่บักกอกสดบ่
มะกอกไวแล้ว
ใส่น้ำบักขาม
ในขวดค่ะ ในขวด
ใส่น้ำบักขามขวดอ่ะ
ค่ะ
จะคือท่านไหมแต่
ต้มเองไม่ได้หรอกมันแป๊บเดียวมันก็ไปทางเขาหรอก เพราะว่ามันบ่ค่อยได้ตำมันจะเล่นเดี๋ยวหลายกว่าเพราะว่าไปโรงเรียน
ใส่แต่น้ำบักขามบักนาวบ่มีแม่นบ่
ไม่มี
อุ๊ย
เหลืออยู่สองลูกไม่รู้มันอยู่ไหน สงสัยมันจะหมดแล้วแหละ
เดี๋ยวของไม่หนุ่ยมาใส่
แม่ มาสร้างว่า
จริงสงสัยหมดแล้วถ้าไม่อยู่นี่
เครื่องขาเด้อนี่
ถ้าไม่อยู่นี่ไม่อยู่นี่ก็คือจะหมดแล้วแหละ
อืม
โอ๊ย
ถาดนี้อย่างเจ้าเนี่ย
แม่ค้าแหม
ฮะ
มานายแท้
ถาดนี้อย่างเจ้า
ขาดปิดหก
ข้อยย้านข้อยได้กินฟรีอยู่
โอ้ย
กินเลยจ้าตามสบาย
ย่าน
เออนั่นโอ๊ย
บ่ได้ซีเรียสเด้ทางนี้
สุดยอด แม่ค้าอีหลี
บ่ได้ซีเรียสเด้
<laughs> เอาแต่ค่าก๋วยเตี๋ยว
บ่ได้ซีเรียสเด้ตำกินเลย หมูฮู้ฉันซื้อมาถึกๆนึง
เออนั่น
มันซื้อมาเศร้าบาท
เออเลิศ
ซื้อมา 20 บาทเต็มกะลังพุ่น
ขยะมันนี่
ล่าสุดถูกแม่ค้าได้กินตำบักหุ่งฟรี
<laughs>
เอาเลยเอาเลยตำเองกินเองบ่ได้ซีเรียส
เราบ่ซีเรียสดอกแต่เราตำกล้วยสู่กินฟรีเราก็ตำ
เออ
เราแจกเบิดงานพู้น <chuckles>
เออ บ่เคยได้ซีเรียส
ไม่เน้นอิหยังเกาะไม่เน้นขาย
ไม่เน้นขายค่ะเน้นแจก ไม่ได้ซีเรียสด้วย
<laughs>
เพราะว่าลูกก็อยู่นี่สองคนน่ะ เห็นลูกชายไหม
คนไหน
สองคนยังไง
ฮะ
สองคนน่ะ
ใครวะ
จอ
ฮะ
แผนกจอนั่นเห็นไหม
ที่เป็นแฝดที่ไปกับอันนี้เหรอ
ที่ไหน
คล้ายๆแฝด <chuckles>
เป่าอ่ะ
ที่ไปกับอั่งเปาไหม
แม่น
โอ้โฮ
นั่นแหละสองคน
อืม
คนที่สามมันคือสิบ่ไปแล้วล่ะ
อุ๊ยน้ำปลาแดกแซ่บอยู่ใด
มันสิกลับบ้าน แซ่บเจตนามะขามมันก็แซ่บแล้ว
โอ๊ยแม่นแล้วเจ้าเนาะแม่เอ๊ย
กินบ่ได้คือเก่าดอกเดียวนี่
ติ
แต่กี้ก่อนสิไปขึ้นเวทีบ่ข้าวปุ้นนี่ต้องเก็บไว้ก่อน3 กิโลจังกิน
ติ
ถ้าเต้นแล้วจ้าง
ให้เบิ่งพี่น้องปลาแดก
จอดหน้ารถเจ้า
นัวๆ
ปลาแดกเอิ้นบอลมาเอาแน่น่ะปลาแดก
กันอยู่
อืม
ปลาแดก
ล้วนถิ่มบ่ได้หรอกแม่แก้ม
อืม
โอ้
ข่อยหามีดใหม่ก่อนพอมันอันนี้มันบ่เป็น
อืม
มันบ่เป็นนำ
ขอถุงใส่เขาเนี่ย
จกเอาเลยจกเอาเลย
มีดก็บ่อันนี้บ่
บ่มีดก็บ่อันนี้
บ่เป็นใจ
บ่
ข้อยว่าเจ้าไปลักอยู่วัดใดมาบุ
มีดมันมีคนฝนให้เนาะ ต่างคนต่างเลิกงานค่ำแหม ยามมื้อเช้าเขาก็ไปเฮ็ดงานเขาก็เลิกงานค่ำ เขาก็บ่ได้ฝนให้จักเที่ย
โอ้มีสัญญาณอยู่
นี่แหมบักเขือ อั่น
เนี่ยบักเทียขึ้นเห็นบ่ตำรวจเราเอามาให้
บักเขือหืนแหมตาแซ่บจัง
ตำรวจเอามาให้ขายให้เช้านี่100นั่นรถกระจับ
ติ ป๊าด
ก็จะสิพวกที่ยังพวกเอิ้นว่ายายรอก่อนแป๊บนึงผมได้มะเขือก่อนพุ่นน่ะ สิให้ผมจักบาทจังให้เรา100
ป๊าด
ตำรวจเราสิงกเลย
อืม
แม่นเพิ่นมีแต่ถุงอันนี้บ่บ่มีถุงหิ้วบ่คะแม่
ถุงหิ้วก็มีนะถุงร้อนก็มีนะ
ไหนคะถุงหิ้ว
ถุงห่อแล้วอยู่ไสเอ้า
ถุงหิ้วว่าจะใส่ข้าวมันถึงจะหิ้วได้
นี่ถุงหิ้วได้แล้วบ่
บ่ทันได้ค่ะแม่
ถุงร้อนใส่มันใส่ของร้อนมันระเหย มันเป็นสารระเหย
อืม
ถุงหิ้วมันเป็นสารระเหย
เจ็ด
เออ
เอาใส่ถุงบ่หรือใส่ถ้วย
เอาใส่ถ้วย
ถุงหิ้วน่ะมันเป็นสารระเหยเขาบ่ให้ใส่ความร้อนเลย
เอาวางไว้
มาเถาะเพิ่นก็เลยสิบ่เห็นตำบักหุ่งอันแสนอร่อย
ซ่าก็ซ่าโพดว่าดิแต่ว่าคือหยังว่าติ
เออเอามาหนูอั่น สับใส่ครกเลยทีเดียว
ลืมบอกว่าใส่ผักหลายๆบ่เน้นตอน
เออเพิ่นย้านบ่ได้กินตอนหลาย
แม่นใส่ตอนผัก
ใส่ตำให้อิ่มนะจ๊ะ
ป๊าดมีแต่ตอน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับลูกชาย
<chuckles>
แซ่บบ่แซ่บสิว่าแซ่บตั่ว
ปรุงเอาเองแหมติ
ฝีมือเจ้าของ
<laughs>
แสดงว่าเราหิวข้าว เพราะว่าถือกินหยังมันก็แซ่บมันโอ้มันก็หอม
ตอนนี้หอมปลาแดกมากเลย
หอมทุกอย่าง อันนั้นแสดงว่าหิวข้าว สิถือจั่งใดล่ะโอ้ยสิได้คืนมาเอาของให้บ่ติ
แม่น
ใส่ข้าวก่อน
จ้าเบิ่งจ้ะ
โพดเอ้ยโพด
เอิ้นเอาดู อือ มันสิจับให้
มันบอกแกว่าให้ใส่ผัก มันก็ใส่แต่ตอนนี้
โอ๊ย ตำจั่งซี้แหมปลาแดกตอนแหม ใส่ใบกระเทียมบ่ซั้นก็ใบหอมแหม มักมักเดะ
หมูเก่า
อืม ส้ม ส้มบักขามคัก โอ๊ย กระเทียม
อิหยังล่ะ
<laughs> เริ่มจะม้างร้านแม่ค้าแล้ว
เอาที่สบายใจ เอาที่สบายใจเลยค่ะ
<laughs>
เอาที่สบายใจเลย
แม่ค้าก็แม่ค้าไทเจ้าของ <laughs>
ที่สบายใจ
อุ้ย
เบิ่งนั่นล่ะ
ก็กินตอนนู้นเด้
ปลาแดก ตอนใหญ่ๆ สีกบัดนี้ โอ๊ย ผักแม่ยายโดมเลาเอาไว้ซั้นบ่
บักอยู่นำเลาล่ะบักเขือแซ่บบักเขืออ่อน
เออ เขียขออ่อน โอเค นี่ ให้ดูแบบว้าว พี่น้อง อร่อยมาก เสร็จแล้วค่ะ บรรยากาศแบบเลิศ เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ไปกินข้าวก่อน